เสนอข่าวโดย สำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น
เลขาธิการสมช.เตรียมถกศบคชุดใหญ่ สิบสี่ ตุลาคมนี้หามาตรการล็อกเข้มแก้วิกฤตโควิดระบาด สี่ ชายแดนภาคใต้พลเอกสุพจน์มาลานิยมเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติหรือสมช.ในฐานะผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการศบคกล่าวถึงกรณีมีแนวโน้มจะออกมาตรการล็อกดาวน์ในพื้นที่ สี่ จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่เกิดการระบาดของโควิด สิบเก้า อย่างต่อเนื่องค่ะว่าแน่นอนว่าจะต้องมีมาตรการออกมาเพื่อแก้ปัญหาให้สถานการณ์การแพร่ระบาดดีขึ้น ทั้งนี้เมื่อถามว่ามาตรการที่ออกมาจะเหมือนการล็อกดาวน์รอบแรกหรือไม่ พลเอกสุพจน์กล่าวค่ะว่ายังไม่ได้ข้อยุติ จะต้องประชุมอีกสองรอบโดยจะพิจารณาในการประชุมศบคชุดใหญ่ในวันที่ สิบสี่ ตุลาคมนี้ค่ะ ต่อกันที่รัฐบาลมั่นใจเราเที่ยวด้วยกันเฟสสามและแพ็กเกจทัวร์เที่ยวไทยหนึ่งล้านสิทธิ์กระตุ้นการท่องเที่ยวได้ นายธนกรวังบุญคงชนะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยถึงโครงการเราเที่ยวด้วยกันเฟสสามพร้อมเปิดให้ประชาชนจองโรงแรมและที่พักแล้วหลังจากมีการเปิดลงทะเบียนเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนที่ผ่านมาจำนวน สอง ล้านสิทธิ์โดยประชาชนสามารถจองโรงแรมและที่พักได้ตั้งแต่วันนี้ถึง ยี่สิบสาม ตุลาคมเข้าพักได้ตั้งแต่วันที่ สิบห้า ตุลาคมเป็นต้นไปและจะสิ้นสุดโครงการวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้าโดยโครงการเราเที่ยวด้วยกันนะคะรัฐบาลจะสนับสนุนค่าโรงแรมร้อยละสี่สิบของราคาที่พักต่อห้องต่อคืนไม่เกิน สามพัน บาทจำกัดสิทธิ์คนละไม่เกิน สิบห้า ห้องหรือ สิบห้า คืนพร้อมกับสนับสนุนส่วนลด e-voucher คูปองอาหารและคูปองท่องเที่ยวมูลค่า หกร้อย บาทต่อห้องต่อคืนเมื่อเข้าพักเช็คอินที่โรงแรมค่ะทั้งนี้นะคะรัฐบาลยังสนับสนุนค่าตั๋วเครื่องบินสองสิทธิ์ผู้โดยสารต่อหนึ่งห้องโรงแรมที่จองร้อยละสี่สิบของราคาค่าตั๋วเครื่องบินแต่ไม่เกิน สองพัน บาทต่อผู้โดยสารพร้อมมีสิทธิ์เพิ่มเติมสนับสนุนค่าตั๋วเครื่องบินร้อยละสี่สิบของราคาตั๋วเครื่องบินแต่ไม่เกิน สามพัน บาทต่อผู้โดยสารเมื่อเดินทางท่องเที่ยวไปยังภูเก็ตพังงากระบี่สุราษฎร์ธานีสงขลาเชียงใหม่และเชียงรายอีกด้วย ส่วนโครงการทัวร์เที่ยวไทยมีบริษัททัวร์สมัครลงทะเบียนเพิ่มขึ้น สามร้อยหกสิบหก ราย โดยประชาชนสามารถเริ่มจองแพ็กเกจทัวร์ได้ตั้งแต่วันที่ แปด ตุลาคมปีนี้ถึง สามสิบเอ็ด มกราคมปีหน้า ผ่านผู้ประกอบการนำเที่ยวโดยตรง ใช้ได้ หนึ่ง สิทธิ์ต่อ หนึ่ง คน จองแพ็กเกจก่อนเดินทางล่วงหน้า เจ็ด วัน ซึ่งรัฐบาลจะสนับสนุนค่าแพ็กเกจท่องเที่ยวร้อยละสี่สิบไม่เกิน ห้าพัน บาทต่อสิทธิ์ จำนวน หนึ่ง ล้านสิทธิ์ค่ะ ทั้งนี้นะคะเชื่อมั่นว่าทั้งสองโครงการจะกระตุ้นการท่องเที่ยวภายในประเทศในช่วงเทศกาลการท่องเที่ยวสิ้นปีต่อเนื่องยาวไปจนถึงต้นปีหน้ารวมถึงตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี้มีแผนการเปิดพื้นที่การท่องเที่ยวเพิ่มเติมอีกหลายจังหวัดจะดึงเม็ดเงินเข้าสู่อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวได้มากขึ้นค่ะ ปิดท้ายที่สถานการณ์น้ำนะคะ สิบสาม วันมวลน้ำอ่างเก็บน้ำลำเชียงไกรตอนล่างไหลหลากถึงอำเภอประทายแล้ว ล่าสุดทะลักท่วมวัดเร่งอพยพหนีน้ำท่วม ผู้สื่อข่าวรายงานว่านับจากสันดินขอบอ่างเก็บน้ำลำเชียงไกรตอนล่างในอำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมารั่ว เนื่องจากถูกกระแสน้ำกัดเซาะจนพัง โดยมวลน้ำมหาศาลได้หลากเข้าท่วมพื้นที่ท้ายอ่างในช่วงวันที่ ยี่สิบหก กันยายนที่ผ่านมานะคะ ทำให้ชาวบ้านในหลายอำเภอได้รับความเดือดร้อนหนัก น้ำท่วมบ้านเรือนที่อยู่อาศัยพื้นที่การเกษตรได้รับความเสียหายเป็นเวลา สิบสาม วันแล้วล่าสุดน้ำได้ไหลเข้าท่วมวัดคงคาอุดมเขตบ้านตูมหมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลตลาดไทร อำเภอประทายค่ะ ซึ่งอยู่ติดกับลำน้ำลำสะแทด โดยมวลมวลน้ำนะคะ ได้ไหลไปสมทบกันแล้วเอ่อล้นตลิ่งเข้าท่วมภายในวัด ระดับน้ำสูงประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ เซนติเมตร ทำให้พระภิกษุสงฆ์ต้องเร่งขนข้าวของอพยพออกจากวัดหนีน้ำท่วม เช่นเดียวกับประชาชนที่อยู่ติดกับลำสะแทดค่ะสำหรับพื้นที่อำเภอประทายเป็นพื้นที่รองรับน้ำจากลำเชียงไกรที่ไหลลงลำสะแทด จึงทำให้ปริมาณน้ำเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว ทางศูนย์ปภ.อำเภอประทายจึงเร่งเตือนประชาชนที่อยู่ติดกับลำสะแทดนะคะ เตรียมอพยพเข้าของหนีขึ้นที่สูงโดยด่วน คาดว่าปริมาณน้ำจะเพิ่มสูงขึ้นอีกต่อเนื่องค่ะ จบการเสนอข่าว สิบนาฬิกาห้านาทีค่ะ
เสนอข่าวโดย สำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น.